หลวงพ่อจรัญเผชิญกับกฎแห่งกรรมจนแทบเอาชีวิตไม่รอด ในระหว่างที่บวชเป็นพระนี้ หลวงพ่อจรัญต้องรับผลกรรมที่ทำไว้ในวัยเด็ก ครั้งแล้วครั้งเล่า บางครั้งก็หนักหนาสาหัสจนแทบจะเอาชีวิตไม่รอด เรื่องมีอยู่ว่า ครั้งหนึ่งมีคนขี้เหล้าจ้างท่านด้วยเงิน1 บาท ให้นำเต่า7 ตัวไปต้ม เพื่อเป็นกับแกล้ม ท่านจึงนำเต่าทั้งหมดไปต้มในหม้อน้ำที่กำลังเดือดพล่าน แต่คงเพราะหม้อดินเผาที่ใช้ต้มคงเก่ามากแล้ว เมื่อเต่าพากันดิ้นคลุกคลักอยู่ในหม้อ หม้อจึงแตกออกเป็น2 เสี่ยง เต่าทั้งหมดหลุดออกมาได้ และยังไม่ตาย จึงพยายามตะเกียกตะกายหนีสุดชีวิต เข้าไปซุกตัวอยู่ในกอไผ่ เมื่อเด็กชายจรัญวิ่งตาม เพื่อจะจับมาต้มอีก เขาก็ต้องตกใจ ตกตะลึงกับภาพที่เห็น เพราะเต่าใช้สองขาหน้า ปาดน้ำตาที่ไหลพรากๆออกมา เหมือนสำนวนไทยที่ว่า ร้องไห้น้ำตาเป็นเผาเต่า ไม่มีผิด ด้วยความสงสาร เขาจึงปล่อยเต่าทั้งหมดไป ขณะที่บวชเป็นพระ หลวงพ่อรู้ล่วงหน้าว่า ท่านต้องรับผลกรรมครั้งนั้น วันหนึ่ง คนที่ท่านรู้จักที่บางปะอินไม่สบาย ท่านจึงตั้งใจไปเยี่ยม โดยจ้างรถปิกอัพไปกับคนขับ2 คน ระหว่างทาง ฝนตกหนักมาก ถนนลื่น รถยนต์เสียหลักพลิกคว่ำ8 ตลบ หลวงพ่อดิ้นคลุกคลักอยู่ในรถ เพราะประตูรถล็อกหมด ศีรษะถูกกระแทกทั้งบนและล่าง รถพังหมดทั้งคัน พอดีมีคนผ่านมาช่วยไว้ จึงรอดชีวิตมาได้ แต่ท่านก็ต้องปวดแสบปวดร้อน ผิวหนังถลอกอยู่นานนับเดือน อย่างไรก็ตาม แม้หลวงพ่อจรัญจะเจริญกรรมฐาน แผ่เมตตาขออโหสิกรรมแก่เต่า แต่กรรมเวรที่ทำไว้ยังไม่หมดแค่นั้น แถมครั้งที่สองยังหนักหนาสาหัสกว่าครั้งแรก คราวนี้ท่านประสบอุบัติเหตุอีกครั้ง โดยรถที่ท่านนั่งมาประสานงากับรถทัวร์อย่างแรง จนร่างของท่าน พุ่งทะลุกระจกรถ กระเด็นออกไปหลายวา แล้วตกลงมาหน้าบ้านของเจ้าของโรงงานทำอิฐ ในสภาพคอหัก พับมาอยู่ที่หน้าอก หนังศีรษะเปิดจากหน้าผาก ไปจนถึงท้ายทอย เลือดเต็มปากเต็มคอ โชคดีที่มีคนมาพบเข้า จึงอุ้มหลวงพ่อจรัญใส่รถขนอิฐ แล้วนำไปส่งโรงพยาบาล แต่บังเอิญว่ารถไม่มีเบาะ หม้อน้ำรถก็ไม่มีฝาปิด ต้องใช้ผ้าอุดแทน ซึ่งอยู่ในตำแหน่งก้นของหลวงพ่อจรัญพอดิบพอดี ระหว่างทางที่จะไปโรงพยาบาล ท่านได้ยินเสียงเต่า พร้อมเห็นภาพเต่าโผล่ออกมา และพูดว่า สมน้ำหน้า เดี๋ยวกูจะซ้ำมึง พอขาดคำ น้ำในหม้อน้ำก็พุ่งขึ้นมาลวกใส่หลวงพ่อจรัญ ตั้งแต่หัวไปตลอดตัว ท่านต้องทนทุกข์ทรมานไปตลอดทาง และเมื่อไปถึงโรงพยาบาลสิงห์บุรี หมอก็บอกกับญาติโยมว่า ท่านเสียชีวิตแล้ว ให้นำไปวัดเตรียมจัดงานศพได้เลย ทว่า ขณะที่บุรุษพยาบาลกำลังเข็นหลวงพ่อ ไปเย็บแผล ล้างเลือดเตรียมเข้าห้องดับจิตนั้น หลวงพ่อได้ฟื้นคืนสติ จึงตั้งอธิษฐานจิตว่า ด้วยเดชะบุญกุศลท้าวเวสสุวรรณ เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ถ้าข้าพเจ้าใช้หนี้กรรมในโลกมนุษย์หมดแล้ว ก็ยินดีจะไป แต่ถ้าข้าพเจ้ายังใช้หนี้กรรมไม่หมด ข้าพเจ้าขอสาบานต่อท้าวเวสสุวรรณว่า ขอให้ข้าพเจ้ากลับมาแก้ตัว สร้างกรรมดีใช้หนี้ให้หมด ถ้าหมดแล้ว ข้าพเจ้าจะไม่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก เมื่อสิ้นคำอธิษฐาน ปรากฏว่า บุรุษพยาบาลเข็นรถไปตกร่องประตูเหล็ก และจากแรงกระแทกนี่เอง ทำให้กระดูกคอของหลวงพ่อซึ่งขาดอยู่ เกิดติดกันขึ้นมา หลวงพ่อจรัญกลับฟื้นคืนสติ ทางโรงพยาบาล จึงส่งตัวท่านไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลเลิศศิลป์กรุงเทพ เมื่อพ้นระยะวิกฤตแล้ว จึงส่งตัวท่านกลับมารักษาต่อที่โรงพยาบาลสิงห์บุรี ระหว่างนี้ ท่านต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส เป็นเวลากว่า 50 วัน หิวน้ำก็ไม่สามารถดื่มได้ ต้องหยอดด้วยหลอดกาแฟ เวลาฉันข้าว ก็ต้องใส่เข้าไปข้างๆปากทีละน้อย ขบฉันอาหาร เลือดก็ไหลตลอดเวลา ในช่วงเวลาที่ต้องรับผลกรรมนี่เอง หลวงพ่อจรัญจึงนึกถึงกรรมที่เคยทำกับนกขึ้นมาได้อีกเรื่องหนึ่ง เรื่องมีอยู่ว่า ในวัยเด็กท่านชอบยิงนกตกปลา ครั้งหนึ่ง ท่านยิงนกจนปีกหักตกลงบนคันนา มันพยายามวิ่งหนีสุดชีวิต แต่เด็กชายจรัญกลับวิ่งไล่ตาม แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เจ้านกตัวนั้นตกใจ หันมาจิกมือท่านเต็มแรง จนเลือดพุ่งกระฉูด ด้วยความเจ็บแค้น เด็กชายจรัญจึงจับนกหักคอ ถลกหนังหัว โดยไม่สนใจว่าเจ้านกตัวนั้นจะร้องลั่นและสิ้นชีวิต ด้วยความเจ็บปวดทรมาน และผลกรรมในวันนั้นก็ตามมาให้ผลกับท่านอย่างที่ปรากฏอยู่ในขณะนั้นเอง เรื่องราวการให้ผลของกรรมของหลวงพ่อจรัญนั้นมีมากมายหลายเรื่อง สำหรับคนที่ชอบโกหก สบถสาบาน หลวงพ่อเล่าว่า ในวัยเด็ก ท่านมักจะขโมยเงินของยายบ่อยๆ เมื่อถูกจับได้ก็ไม่ยอมรับ พร้อมทั้งสาบานว่า ถ้าขโมยจริงขอให้ฟ้าผ่าแต่ไม่ตาย ผลกรรมในครั้งนั้น ส่งผลให้วันหนึ่ง ขณะที่หลวงพ่อกำลังเทศน์โปรดญาติโยมอยู่ที่กุฏิหลังปัจจุบัน ตอนบ่าย 4 โมงเย็น ได้เกิดฟ้าผ่าลงมาที่ตัวของหลวงพ่อจนจีวรไหม้ แต่เป็นที่น่าอัศจรรย์ที่ร่างกายของหลวงพ่อไม่ได้รับอันตรายใดๆ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ทำให้หลวงพ่อย้อนคิดถึงคำสาบานที่ให้ไว้กับยาย และมักจะยกตัวอย่างเรื่องนี้มาสอนญาติโยมให้ปฏิบัติตัวอยู่ในศีลในธรรมเสมอ ในเรื่องกฎแห่งกรรมนี้ หลวงพ่อจรัญได้ชี้แนะแนวทางสำหรับคนที่อยากหมดเวรหมดกรรมไว้ว่า อย่าไปสร้างเวรสร้างกรรมต่อไป แค่นี้ก็พอแล้ว ค่อยทยอยใช้ไม่นานก็หมดไปเอง กรรมเราเป็นคนทำ เราก็ต้องเป็นคนแก้ จะไปให้คนอื่นแก้ไม่ได้ การเจริญกรรมฐานทำให้รู้กฎแห่งกรรมว่า เคยทำอะไรไว้ จะได้แก้กรรม ชดใช้กรรมของตัวเอง และแผ่ส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร ที่ร้ายก็จะกลายเป็นดี ลูกหลานจะมั่งมีสีสุข ประกอบอาชีพการงาน มีเงินไหลนอง ทองไหลมา